เทรนด์ของอาหารวีแกนในประเทศไทยตอนนี้สูงขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็กำลังจะเติบโตขึ้นอีกเรื่อยๆ เพราะว่าเจเนอเรชันใหม่เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพค่อนข้างมาก รวมถึงใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ จ๋า ณปภัสสร ต่อเทียนชัย จ๋าเป็นเจ้าของร้านอาหาร Veganerie ตลาดออนไลน์ Vegan Market ชื่อว่า Veganerie World และคอลลาเจนจากพืชแบรนด์ Fatty Plant Collagen ค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าอาหาร plant-based vegan เนี่ยมันคืออะไรและมันดียังไง วันนี้ใน ซี ไอ Talk นะคะจ๋าจะมาแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้าง และมันเริ่มต้นได้ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ พบกันใน ซี ไอ Talks